อ่ะหมุนจะไม่มีมา สวัสดีค่ะพี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองวันนี้แวะมารีวิวแวะมาช่วงนี้จะรีวิวเยอะเลยเพราะว่าของเพิ่งเข้านะคะเบบี้ยีนค่ะเบบี้ยีนกระสอบละ 7,000 บาทนะคะครึ่งกระสอบ 3,800 บาทกำลังจะตัดกระสอบนะคะตัดกระสอบครึ่งหนึ่งให้น้องสาวที่กรุงเทพนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงตัดกระสอบให้นะ ผ้าสีสวยสีสันสวยงามมากนะคะไซส์ไม่เกิน4 ขวบค่ะตัวนี้มันมาหมดนะเอี้ยมก็มีเสื้อแจ็คเก็ตก็มีเดรสก็มี อะไรวะกางเกงเยอะแน่นอนนะคะกางเกงขาสั้นขายาวเยอะแน่นอนไซส์นะคะตั้งแต่ไซส์แรกเกิดไม่ใช่แรกเกิดไซส์1 ขวบนะคะโดยประมาณเนาะจนถึง4 ขวบ นะคะ ฉันสั่งอะไรวะ แบตเตอรี่จะหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้บอกใครนะบอกพี่แสง วางเลยลูกวางเลย
พี่ อันนี้เป็นงานอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นงานคัดเกรด ลูกค้าคัดออก16 ตัว นะคะแล้วก็เราก็เอามาชำแหละเกรด2สภาพเนื้อผ้าก็จะดีขึ้นหน่อยเกรด3สภาพเนื้อผ้าก็แย่ลงอย่างเงี้ยค่ะเกรด4เกรด4นี้ลูกค้าเหมาไปหมดละเกรด2จะป้ายแดงเกรด3จะป้ายฟ้า แต่มันก็จะไม่ สภาพมันจะคล้ายๆกับในกระสอบค่ะถ้าเอาเกรด2ไปนะถ้าเอากระสอบไปมันก็จะได้1 2 3 4หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไงถูก
ฉันสั่งอะไรวะ ฉันสั่งอะไรวะพี่การ ฉันสั่งอะไรวะ เขามาส่งผิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้ว <laughs> เมาส์ไปสวัสดีไปเบบี้ยีนค่ะเบบี้ยีนนะคะงานอเมริกานะคะพี่อุ้มจะมีงานอเมริกากับงานญี่ปุ่นนะคะวันนี้เราตัดงานอเมริกาก่อนนะคะงานญี่ปุ่นเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งของยังไม่เข้านะ โอเคขอบคุณครับผม
อะไร
18 26 18
26กับ 18เป็นเท่าไหร่
สองน่ะ 22
คนละ22โอเค ท่านไหนสนใจนะคะท่านไหนสนใจซีกที่หนึ่งจะเดินทางเข้ากรุงเทพไปชุบเนื้อชุบตัวนะคะเป็นเด็กบางกอกค่ะ <laughs> เป็นเด็กเทพนะคะ ซีกนี้ท่านไหนสนใจเดี๋ยวพี่อุ้มรีวิวให้นะคะเดี๋ยวพี่อุ้มรีวิวให้ พอแล้วใช่ไหมคะ ชิมิอ่ะพี่การมาชิมิชิมิ
มีส่ง
ส่งค่ะแพ็คส่งเลยบางกอกพี่อุ้มส่งข้อความให้ละ อ่ะ พี่การชิมิชิมิ ไซส์เล็กๆอย่างนี้ชิมิชิมิ นะคะ เจ๊จัดการเองเลยมา
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ <laughs> ต้องทำเสียงนี้ด้วย อ๋อ
อะไร
อย่าเป็นจับเดียวเจ้า จับหน้านี่ก็ได้ลูก
อ๋อ
มาแต่ไหน
ชิมิชิมิ
นี่ไปส่งเขาหรือเปล่า
ไม่ค่ะเอาเข้าขนส่ง
อ๋อ
เดี๋ยวรองานญี่ปุ่นเข้าอีกนี่งานอเมริกาเข้าก่อน
อืม อ๋อ
ยีนนะคะเบบี้ยีนประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยนะคะขาสั้นขายาวแบรนด์เพียบเพียบเลยนะคะสวยชิมิชิมิ
น่าส่ง
นะคะต้องทำเสียงแบบนี้ <laughs> ทำเสียงหน้าตบแบบนี้นะคะเพราะว่ามันน่ารักเราต้องทำเสียงกุ๊กกิ๊กขี้ขู่ไปด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยออชคอตก็มานะคะ อย่างเงี้ยกางเกงยีนเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วแต่ นะคะมันเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็จะมีเอี้ยมมีเดรสมีอะไรปนๆกันไปนะคะขาสั้นขายาวปนๆกันไปนะคะ รีวายก็มานะคะรีวาย นะคะ นะรีวายเด็กก็มานะคะขาสั้นก็มีอ่ะ เราจะรีบรีวิวในระดับหนึ่งจริงๆเรารีวิวในระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่อะไรหรอกแบตเตอรี่พี่อุ้มจะหมดนะคะ ที่รักสนใจอะไรเดี๋ยวพี่อุ้มคุยด้วยเดี๋ยวพี่อุ้มเขาเรียกอะไรนะ ไลฟ์แป๊บเดียวพอแล้วไหมยังตั้งต้นอยู่นะคะโอเคเรารีวิวแค่นี้จะได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง
เลือกได้ไหมคะหรือว่าต้องเลือกข้างใน
เลือกซื้อปลีกใช่ไหมคะซื้อปลีกเข้าข้างในเลยค่ะส่วนนี้เป็นส่วนส่งค่ะ เก็บแล้วนะคะซีกนี้นะคะกระสอบรีวิวท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ